โอ๊ยปล่อยเลย จับได้ยังไงเนี่ยฮะ
พวกเรา
ฉันเป็นผู้หญิงนะฉวยโอกาสใช่ไหมพวกผู้ชายพายเรือก็เป็นแบบเนี้ยชอบมาแตะเนื้อต้องตัวพวกฉวยโอกาส
ผมเป็นคนช่วยคุณไว้
เรืออยู่ไหนวะ
คุณลืมหรือเปล่า ถ้าผมไม่ช่วยนี่ป่านนี้นี่คุณไปเป็นเมียมันแล้วนะ
ขอร้องเหรอขอร้องให้ช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวจะช่วยเองนี่ช่วยไม่ได้
ก็รู้ว่าไม่ได้ขอร้องแต่ว่าช่วยเอาไว้ ที่ช่วยเพราะว่าคุณนะช่วยผมก่อน
เฮ้ย
คุณมีใจกับผมไหมเนี่ย
อย่าพูดอย่างนี้นะ
ก็คุณช่วยผมก่อนไงผมก็เลยต้องช่วยคุณไง
จูบไม่อยากให้ใครมาตายต่อหน้าต่อตาแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ที่ช่วยเอาไว้อะ
เดี๋ยวก่อน
เอาบน
เนี่ยคุณ บางทีนะการเราคนเราคุยกันนะมันคุยดีๆก็ได้ไม่เห็นจะต้องแบบโอ้โห
ดูคนแก่เขาจีบกันนี่
โมโห
ดูผู้มีประสบการณ์เขาจีบกัน
ดึงหน้าดึงตาตลอดเลยเออก็ เอาตรงๆอ่ะผมชอบคุณแล้วกันผมเลยช่วยคุณไว้
นี่
หล่อจัด
เดี๋ยวตบปากเดี๋ยวตบปากเลือดเลยพูดอย่างนี้ก็เสียหายแล้วอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ผมชอบคุณคุณไม่ชอบเหรอ
ชอบ
แล้วมีสเปคไหมสเปคตัวเอง
ขอตัวเล็กๆผู้ชายตัวเล็กยังไงก็น่ารัก
ป้าหนู
ขอตัวเล็ก
ป้าหนูหนูป้า
ว่าต่อมา
หนู
อย่างนี้นะ ขอตัวเล็กๆนะ
อืม
เล็กๆสูงกว่ากันนิดเดียว
เออ
นิดหน่อยแค่นั้นแหละใส่แว่นนิดๆน่ารักดี
เออ
นี่บอกที่ใส่คร่าวๆ
เหมือนผมเลยเหมือนผมเป๊ะเลย
อย่าพูดเลย
จริงไม่ชอบจริงไง
ไม่ชอบทำไมต้องชอบด้วย
ชอบเหอะ
อืม
ผมตั้งใจเลยถ้าคุณเป็นแฟนผมนะสิ่งที่ผมจะทำสิ่งแรกเลย
ทำไม
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมจะ
เฮ้ย
ผมจะหอมพุงคุณ
โธ่อะไรนะ
หนึ่งที แบบหนึ่งทีเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
ขอประจำ
ผม
ขอ
เชื่อป่ะ
ขอทุกคนน่ะ
ไอ้วงนู้นอ่ะตอนเราเล่นอ่ะเสียงเขาดังมันตีกันโอเครำคาญพอวงนั้นเงียบปั๊บกูเริ่มรำคาญไอ้สองคนหลังแล้ว อะไรไม่รู้งงงิงอยู่ข้างหลังเนี่ย
ขอขอตลอด
เขาหลังก็อย่าไปลงดีเทลเรื่องอะไรให้เขาเยอะเขารู้เยอะก็ไม่ดี
นี่ ไอเนี่ยตามันดี
นี่
ดูคลิปปะล่ะมีคลิปถ่ายไว้
ของพุง
เออ
พูดอย่างนี้ได้ไง
หอมพุง
ทำไม
อย่าพูดอย่างนี้นะ รู้ปะ
ให้หอมป่ะ
ไม่ได้
วันๆน่ะก็ได้แต่จับไม่แต่ยังไม่เคยมีใครโอ้เธอหวาดเจี๊ยบ เดิน เดินวะ
เดี๋ยว ไม่ตลก
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบไม่ให้ไม่จะมาหอมพุงอะไรลวนลามวะ
หอมแก้มมาเนี่ย
จะยังไงเนี่ยคุณนะ
หอมแก้ม
พี่เอาแล้วจริงจังแล้ว เขาเล่นตัวแล้ว
ยังไงล่ะ
หอมแก้มใช่ไหม
เออ
พูดอย่างนี้เหรอ
หนึ่งที
หนึ่งทีด้วย
ใช่
กล้ามากเลยนะ
กล้ามาก
ไม่ได้แน่นะ
จะทำอะไรก็รีบทำเดี๋ยวคนเห็น
มึง
เร็วเร็วเร็ว
มึง มึงเล่นเหมือนมาก มึงเนี่ยเหมือนจริงๆอ่ะหอมหนึ่งทีนะ
เฮ้ย
โอเค
เร็วเร็ว
อ่ะ
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ๊ยทำอะไรเนี่ย
เอ้า
ทำอะไร เอาแล้วเอาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ตกเกลือน
ซัก
อะไรเขาถ่ายรูปอยู่ถ่าย
ซักผ้า ซักผ้าซักผ้าโอ้ใครไม่รู้ใส่แน่นดำปิ๊ดเลย
อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ไหนผ้าไม่เห็นเลย
ก๋วยเตี๋ยวหนู
ฮะ
ไม่เห็นผ้าเลย
ทำ
จะเห็นได้ไงมันเป็นผ้าบลูทูธ
ผ้าบลูทูธเหรอ
หนีไม่
นะ
หนีไม่พ้นจริงๆเจอตลอด
กินส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ
ไม่ซื้อมาแล้ว
มาจีบเขาเหมือนกันใช่ไหม
จีบอะไรมาถึงก่อนหน้านี้แล้ว
เอาจริงเอาจริงจีบใช่ไหม
ก็นั่นไงนั่นไง
เองโตแล้วเองจีบคนได้แล้วไม่ผิดหรอกแต่อยากจะถามว่าไอตอนจีบเนี่ยได้ขอหอมพุงเหมือนฉันเปล่า
ฮะ
หอมพุง
หอมพุง
เออ
ไม่เคย
เคยผู้หญิงไหม
ไม่เคย
ศรรามเอาจริงๆ
ไม่เคยไม่เคย
โตแล้วเคยยัง
ไม่เคย
มึงไม่ลองว่ะ โอ้ มันโตแล้วน้องเอ้ยให้มัน
ทำไมขออะไรนะ
หอมพุง
จริงอ่ะ
จริง
มีของอย่างอื่นไหมนอกจากหอมพุงอ่ะอันนี้
อัน หอมพุงหอมพุง
เฮ้ย
มันแล้วแต่เวลา
ฮะ
หอมพุงอย่างเดียว
บ้าง หยุดบ้างอ่ะ
เอ้ยวันหนึ่งมึงเป็นแล้วมึงจะติดใจ
เออ โอ้โห
ฉันยังไม่ได้จูบกันเลย ตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนปลอดภัยใช่ไหมแม่ครัว
ทุกคนนะปลอดภัยดี